สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่แปดนะครับวันจันทร์นะครับวันนี้นะวันจันทร์สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ วันจันทร์ที่แปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวพัฒนานะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมย์เพื่อความบันเทิงทุกๆวัน สำหรับลาวพัฒนานะครับก็จะขอเรียนให้สมาชิกที่เข้ามาใหม่ทราบนะครับว่า มีเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เท่านั้นนะครับออกเวลาออกเวลานะครับสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดสติ๊กเกอร์นะครับกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้ก็ได้นะครับแล้วอาจารย์จะตอบกลับทุกคนทุกคนเลยเพราะว่ามันจะได้เชื่อมต่อกันมันจะได้หากันง่ายขึ้นนะครับ บางคนก็พิมพ์คำว่า vip tammada แล้วก็ตามด้วยลาวพัฒนานะมันก็จะขึ้นมาเลยนะเข้าไปในช่อง YouTube นะ พิมพ์คำว่าภาษาอังกฤษนะ vip tammada นะครับ ดูในดูในข้างล่างนี้ก็แล้วกัน vip tammada นะครับแล้วก็ตามด้วยลาวพัฒนานะครับมันก็จะขึ้นมาใหม่เลยประมาณนี้นะครับถ้าเกิดค้นหาไม่เจอจริงๆนะประมาณนี้นะครับ สมมติว่าจะค้นหาหุ้นอะไร อะไรก็แล้วแต่พิมพ์คำว่า vip tammada แล้วก็ตามด้วยหุ้นนั้นนะครับหุ้นนั้น ฮานอยอะไรเงี้ยก็ตามไปได้หมดทุกอย่างนะครับก็จะค้นหาเจอง่ายขึ้นนะ ทางที่ดีก็คือกดติดตามนั่นแหละดีที่สุดแล้วอ่ามันจะได้หากันง่ายๆขึ้นนะครับเวลาอัพคลิปลงแต่ละคลิปนี่มันจะไม่หาทุกคลิปเลยนะมันจะหาตามมาหาถึงที่นะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ เมื่อวันที่แล้วขออภัยด้วยนะครับ ให้แปดเก้าศูนย์เน้นที่แปดกับเก้า เก้ามันกลับหัว มาหกเลย มาหกสามสามหกโอ้เสียดายจังเลย ก็คิดอยู่เหมือนกัน ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันบางคนก็ถามว่าอาจารย์ ฟันธงตัวไหนว่างั้น ก็คิดในใจว่าเก้าอยู่แปดกับเก้า เก้าอยู่เก้าแล้วก็มาคิดในใจอยู่ว่าเก้ามันจะกลับหัวไหมเนาะอะไรเงี้ยคนสุดท้ายกลับจริงๆเป็นหกสามนะครับสามหกนะก็ขออภัยทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับท่านที่รู้จักกลับตัวแต่บางคนก็รู้จักกลับนะไม่ยิ้มยิ้มใส่อาจารย์นะอืมอืม อาจารย์หนูรู้จักกลับอยู่นะเพราะงั้นได้อยู่เพราะงั้น ไม่ขาดทุนอ่าประมาณนี้นะครับอ่าก็ รู้จักพลิกแพลงด้วยนะครับประมาณนี้นะอ่าครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่า วันนี้เอาให้มั่นเลยนะขอให้มั่นว่ามีอะไรนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับอืม เด่นนะครับ เด่นนะ ลาวพัฒนานะครับ ทางนี้จะเป็นสายรูดนะสายรูดนะครับ กับวิ่งนะครับ วิ่งนะ ทางนี้จะเป็นเจาะนะครับคู่เจาะนะ เจาะกับวินนะครับวินนะครับใครสี่สเต็ปนะครับรูดวินเจาะวิวินเจาะนะครับใครเอาอันไหนชอบอันไหนก็จัดไปนะครับ เด่นนะครับเด่นนะ หกนะครับ เจ็ดนะครับ แปดนะครับอืมรูดวิ่งก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมาเลือกให้ดูอีกทีหนึ่งหก เจ็ด แปดนะครับหกหวังว่าคงไม่กลับเป็นเก้าอีกนะล่ะ กลับหัวเป็นเก้าอีกก็ยุ่งเลยเนี่ยหก เบื่อจังเลย อืม แล้วคราวนี้ผู้เจาะก็เหมือนกันนะครับหก เจ็ด แปดนะครับหกจะกลับหัวเป็นเก้านะคราวนี้นะครับเอาให้มั่นเลยนะ หกจุดแปดนะครับ คราวนี้ขอเน้นที่ หกกับเจ็ดนะครับอ่าเห็นไหม หกกับเจ็ดนะครับขอเน้นที่หกกับเจ็ดนะ ทางนี้ก็รูดหกกับเจ็ดทางนี้ก็หกกับเจ็ดนะครับอืม หกอะไรคราวนี้ สองหกนะครับทางนี้นะ สอง เอ้ยสามหกอ่าเกือบแล้วมั้ยล่ะ สี่หก ห้าหกนะครับอืม เจ็ดก็ เจ็ด สอง สามเจ็ด เจ็ดสี่ ห้าเจ็ดนะครับ อ่าตามนี้นะครับ ครับ เป็นชุดวินก็ สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดเลขเรียงกันมาเลยนะ ชุดวินนะครับ อ่าคราวนี้ ครบแล้วคราวนี้เราก็มา มาเน้นเน้นกันคราวนี้ มาเน้นเน้นกันว่าจะ เอาตัวไหนนะครับ เน้นเน้นกันนะ ขอขอฟันธงที่เด่นสุดคือเจ็ดนะครับ เจ็ดนะ เจ็ดนะครับตัวรองก็คือ หกกับแปดนะครับรองนะหกกับแปดนะครับ ฟันธงที่เจ็ดนะ อันนี้ก็ เน้นฟันธงที่เจ็ดนะครับ รองหกนะครับ กับแปดนะครับอืมรองหกกับแปดนะ เราฟันธงที่เจ็ดแล้วอันนี้รองที่ หกกับแปดนะครับตัวรองคือหกกับแปด ครับ คราวนี้ก็มาหาคู่เจาะตัวเน้นสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสาม สี่หกหกสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าหกหกห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ อืมคราวนี้คู่เจาะเราจะมาเน้นตัวไหนนะครับ เน้นที่สามกับสี่นะ เน้นที่สามกับสี่นะครับ เน้นที่สามกับสี่ก็หมายความว่า สามเจ็ดเจ็ดสามสี่สี่เจ็ดสี่คือเด่นสุดนะ เจ็ดนะครับ ตัวรองคือสามหกหกสามสี่หกหกสี่นะครับเน้นที่สามหกหกสามหกหกสี่นะครับ คราวนี้ เราเน้นได้ชุดเด่นแล้วนะ ชุดเด่นนะที่เหลือคือตัวรองนะครับสองหกสองเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดคือตัวรองนะครับหรือใครจะจัดมากกว่านั้นก็ได้อาจารย์จับคู่ไม่เก่งจับเองดีกว่าอะไรเงี้ยก็จัดไปนะครับ เอาขอให้เอาเอาเจ็ดเป็นหลักนะเจ็ดเป็นหลักนะครับ เอาเจ็ดเป็นหลักนะ เจ็ดเป็นหลักเจ็ดนี่ให้สามดาวอ่า สามดาวหกให้สองดาว แปดก็น่าจะให้สองดาวเหมือนกัน ก็จะให้หนึ่งดาวแหละก็ก็ชอบชอบอยู่นิดๆเหมือนกันประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหวยลาวนี่ เลขแปด จะมาบ่อยอืมเลขแปด เลขเจ็ดเลขแปดอะไรเงี้ย เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดครับตามนี้ อ่าเราก็ใกล้จะครบแล้วค่ะเนี่ย เราก็มาดูสายวินนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะฟันธงให้อยู่นะเนี่ยเตรียมเตรียมชุดฟันธงไว้ให้อยู่นะครับฟันธงนะให้ ครับ ชุดวินนะครับใครวินไม่เป็นก็ ดูดูไว้นะครับยังไม่เข้าใจทีเดียวก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ สองสามสามสองสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสามสี่สี่สามสามห้าสามสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดเจ็ดหกเราจัดเรียงกันทุกอันแล้วนะเราก็หาเด่นมานะหาเด่นมาชนตัวไหนเราก็ติ๊กไว้ติ๊กติ๊กเอานะติ๊กไว้ติ๊กไว้ หลายตัวแต่ชัวร์ เลือกเอานะครับประมาณนี้นะครับ เอาเราได้เด่นสามหกสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่หกแล้วเป็นชุดเด่นนะฟันธงฟันธงลูดนะ ลูดเป็นวิ่งเป็นหลักนะครับเนี่ย เจ็ดนะครับฟันธงที่เจ็ดแล้วนะ ลองหกนะอืมครับใครชอบแปดก็จัดไปนะครับประมาณนี้ ครับส่วนสายเจาะก็ สามหกสามเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเรามาดูตัวชุดฟันธงที่คราวนี้ ชุดฟันธงเรามีเลขอะไรบ้างนะครับ ฟันธงนะ ฟันธงก็ขอเลือกที่เจ็ดนะครับตัวเดียวเลยนะเจ็ดนะครับ แล้วคราวนี้ เจ็ดอะไรคราวนี้ ขอเลือกที่สามเจ็ดนะครับ อ่าสามเจ็ดนะครับ กับอืม แปดสามนะครับ อืมสามเจ็ดแปดสามนะครับ เอาตัวเดียวก็คือสามเจ็ด เจ็ดสามนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามนะ อ่าลาวพัฒนานะครับ ใครชอบด้วยก็ว่ากันไปใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เจ็ดนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสามนะ เอ่อใครตัวรองก็สามแปดแปดสามนะครับประมาณนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ อ่าถ่ายภาพหน้าจอเอาคราวนี้ จดเอานะครับ อันนี้ก็คงจะไม่เท่าไหร่ มาถ่ายภาพหน้าจอตรงนี้เอาไปไปเป็นทางเลือกดูนะครับอ่าอันนี้ บังไหมไม่บังนะ อ่าถ่ายภาพหน้าจอนะครับตามนี้นะครับ อ่าครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยอ่าฝากกดติดตามด้วยกดถูกใจนะครับขอให้ทุกท่านเอาคืนนะวันนี้นะครับเฮงเฮงเฮงนะครับอ่าชุดฟันธงอ่าถ่ายภาพหน้าจอเอา ภาพตามนี้นะครับครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีเฮงเฮงเฮงดวงสมพงษ์กันระหว่างผู้ให้กับผู้รับนะครับอย่าไปสมพงษ์กับเจ้ามือนะอืมอย่าไปสมสมพงษ์กับฝ่ายตรงข้ามนะ อืมอย่าอย่าไปสมพงษ์กับเจ้านะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าเพื่อความบันเทิงนะขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับ สวัสดีครับ